Hello students, welcome back to the classroom by ครูมินตา สวัสดีค่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษกับครูมินตาอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนระดับชั้นป .2 นะคะ Are you ready? Let's go. We are learning about lesson preposition. วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่อง preposition ก็คือคำบุพบทนะคะ เรามารู้จักความหมายกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูหน้าที่ของคำบุพบทนะคะ ก็คือ preposition คือใช้บอกตำแหน่งสิ่งต่างๆของคำนาม คำนามก็คือนะคะ สัตว์สิ่งของนะคะ อย่างเช่น animal, people, place นะคะ หรือว่า things นะคะ นะคะ เรามารู้จัก vocabulary ก่อนนะคะ ที่เราจะเรียนวันนี้นะคะ คำแรกก็คือ in I n in ต่อไปค่ะ on on ต่อไปค่ะ under under นะคะ เรามาดูการใช้ in นะคะ in in แปลว่าข้างในนะคะ เรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ For example เห็นรูปภาพไหมคะ ก็คือแมวอยู่ในกล่องใช่ไหมคะ เวลาเขาถามเขาจะถามว่า Where is the cat? Where is the cat? เห็นไหมคะ แมวอยู่ที่ไหนคะ เวลาตอบเราก็ตอบไปเลยนะคะ The cat is in the box. The cat is in the box เห็นไหมคะ preposition ของเราก็คือ in นะคะ มาค่ะคำว่า on o n on แปลว่าข้างบนนะคะ นักเรียนเห็นรูปภาพใช่ไหมคะว่ามีหนังสืออยู่บนโต๊ะ เขาก็จะถามว่า Where is the books? Where is the books? เห็นไหมคะ หนังสืออยู่บนโต๊ะใช่ไหมคะ เวลาเราตอบเราตอบว่า The books is on the table. The books is on the table เห็นไหมคะ ตอบว่าหนังสือนะคะอยู่บนโต๊ะค่ะ คำต่อมานะคะ under u n d e r under แปลว่าข้างล่างหรือว่าใต้นะคะ นักเรียนเห็นรูปภาพไหมคะว่าสุนัขอยู่ใต้โต๊ะนะคะ เขาจะถามว่า Where is the dog? Where is the dog? เราตอบว่าไงคะนักเรียน เราก็ตอบว่า The dog is under the table. The dog is under the table.
เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ Exercise ค่ะ โดย Look and Answer นะคะ ให้นักเรียนดูรูปภาพแล้วก็ตอบคำถามนะคะ โดยการใช้ in on under นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ ดูรูปภาพนะคะ The cat is จุดๆ the table แมวอยู่ที่ไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ แมวอยู่บนโต๊ะใช่ไหมคะ เราใช้คำว่า on นะคะ The cat is on the table ต่อมาค่ะ รูปภาพที่ 2 ค่ะ The rat is จุดๆ the table เห็นไหมคะ หนูอยู่ที่ไหนคะ ค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ under ก็คืออยู่ใต้โต๊ะนะคะ The rat is under the table ต่อมาค่ะ รูปภาพที่ 3 ค่ะ The rat is จุดๆ the box หนูอยู่ที่ไหนคะ ถูกต้องแล้วค่ะ หนูอยู่ในกล่องใช่ไหมคะ ก็คือ The rat is in the box ค่ะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ
ส่วนการบ้านนะคะ homework ครูส่งไปในไลน์กลุ่มแล้วนะคะ ขอให้นักเรียนทำและส่งครูด้วยนะคะ วันนี้ก็หมดเวลาเรียนลงไปแล้ว Thank you นะคะ Have a nice day ขอให้นักเรียนโชคดีนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ